นะเรียกว่าหลวงปู่เมื่อก่อนเนี่ยมันมีเรื่องเล่ากันว่าหนุ่มๆเนี่ยตาย
อืม
เล่นน้ำชายฉกรรจ์ว่ายน้ำก็เป็นแข็งแรงแต่ทำไมจมน้ำตาย
ครับ
มันถูกผีพรายดึงขา
อืม
อาตมาภาพก็ถูกดึงขา
ครับ อะฮะ
เมื่อตอนนั้นอายุประมาณสิบสองขวบ
ครับ
เล่นน้ำอยู่กับแพพี่น้องอยู่บนแพหมดแต่มีใครดึงขาอาตมาภาพ
อืม
ข้างใต้น้ำอาตมาก็ถีบดิ้นจนหลุด
ครับ
โยมหลวงพ่อคงท่านก็บอกว่าเอาละมึงไม่ต้องไปท่าน้ำละนั่งอยู่หน้าวัดนี่แหละ
ครับ
หลวงพ่อคงเนี่ยท่านเลิศทางธรรมสีผึ้ง
อือฮึ
ท่านก็บอกลูกศิษย์ว่าพวกมึงไม่ต้องไปไหนนั่งอยู่หน้าวัดนี่แหละเดี๋ยวกูจะเรียกพรายมา
ครับ ครับ
พอท่านนั่งบริกรรมหลวงพ่อคงเนี่ยท่านบริกรรมสีผึ้งปั๊บท่านเอาไปละลายในน้ำ
ครับ
เมื่อละลายในน้ำปั๊บพรายมันต้องเข้าต้องสีผึ้งของหลวงพ่อคงมันก็อาการมึนงงเรียกว่าเหมือนคนเมายามันก็เข้ามาหาหลวงพ่อคงหลวงพ่อคงท่านบอกว่ามึงมาแล้วเลยอีตัวดี
อืม
ท่านก็เฟี้ยงลูกอมเนี่ยเข้าปากพรายนางพรายนางพรายนั้นก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด
ครับ
หลวงพ่อคงท่านก็บอกไปนะไปให้พ้นหน้ากูมึงอย่ากลับมากูเห็นหน้านะตั้งแต่นั้นอัมพวาไม่เคยมีผู้ชายจมน้ำตายตกน้ำตายนี่เป็นเรื่องจริงหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมเนี่ยท่านกำราบด้วยลูกอมมหากัน
ครับ
อันนี้มีชนวนมวลสารของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม
อืม
และก็ผงสมเด็จต่างๆผงวัดจุฬามณีเป็นพันๆวัดอยู่ในนี้อาตมาภาพบอกแล้วญาติโยมคนใดท่านใดนะต้องเอาไปใช้เอาไปบูชาแล้วจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
ครับ ครับ
อาตมาภาพนี่ก็ใกล้เวลาเข้ามาแล้ว
ขอ ขออีกเรื่องฮะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งว่ามา
น้ำมันตอนนี้ เอ่อ หลวงพ่อมีการกวนน้ำมันด้วย
น้ำมันเนี่ย
อ่า
เป็นน้ำมันสูตรของหลวงตาแป๊ะ
ครับ
ถ้าท่านอยู่ตอนนี้อายุประมาณร้อยกับสี่ปี
ครับ
ท่านได้มรณะละสังขารไปแล้ว
ครับ
ท่านก็หวังตัวฉันเนี่ยจะไว้ใช้
ครับ
ยามที่ท่านแก่ชราเอาไว้อุ้มท่าน
ครับ
เอาไว้ป้อนข้าวป้อนน้ำท่านแต่เราด้วยความเป็นวัยรุ่นน่ะเราไม่มีความรับผิดชอบ
ครับ ครับ
เราก็ไม่กล้ารับปาก
ครับ
ท่านก็ถามว่ามึงจำได้ไหมถามว่าจำอะไรหลวงตาเนี่ยน้ำมันเนี่ยสูตรเนี่ยที่กูทำเนี่ยมึงจำตัวยาได้ไหมอ๋อได้ครับอาถ้ามึงจำได้กูให้มึง
อืม
อาตมาภาพก็เอามาทำน้ำมัน
ครับ
โดยการที่รายได้ทั้งหมดเนี่ยเอามาซ่อมโบสถ์
ครับ อือฮึ
เอามาทำเมน
ครับ
นะอาตมาภาพเนี่ยใช้ครีมรองละแปดสิบบาทเป็นเบาหวานในซอกนิ้วเนี่ยที่นิ้วขาเนี่ยมันจะเน่าอ่ะ
อืม
แล้วมันเป็นแผลกัดกินเนื้อแดงถ้าเกิดว่ารักษาไม่หายเนี่ยงานงอกนะตาลิงพังต้องตัดนิ้วนะ
ครับ
แต่ว่าได้น้ำมันเนี่ยทาแผลหายแล้วขาวจากแผลดำๆช้ำๆเอาไปใช้แผลขาว
อืม
ที่ซอกนิ้วนี่ล่อนเลย
ครับ
คนแถววัด ไม่อยากพูดนะไม่เอาไม่พูดดีกว่านะเอาคนชั่วก็แล้วกันนะ
ครับ
ใจร้าย ฟันหมูป่าฉันเนี่ยเอาด้วยมีตาล หมูมันก็เซี่ยวซุกซนนะนะ
อ่า
ฝ่ามือเนี่ยลงไปเซาะล่องจมอะ โยมฉันไม่อุตริ ประมาณแปดวันเท่านั้นโยมเนื้อหมูนี่สนิทเลย น้ำมันตัวเนี้ยไปเคี่ยวไปทำเนี่ยมี นาสมุนไพร เป็นร้อยร้อยกิโล
ครับ
แล้วต้องใช้น้ำมันมนต์ต้องใช้น้ำมนต์เคี่ยวด้วยนะ
ครับ
ใครไปใช้ถ้าถูกต้องคุณไสยมนต์ดำเนี่ยน้ำมันเนี่ยออกเลย
อืม
มันซึมเข้าใต้รูผิวขน
ครับ
ใครถูกต้องขุดถูกมนต์ถูกใสเอาเบี้ยแก้อาจารย์เจี๊ยบ เอาไปห้อยเอาน้ำมันอาจารย์เจี๊ยบไปทาลูกอมมหากันอาจารย์เจี๊ยบไปทา มันจะออกตามรูผิวขน ออกตามรูผิวขน ญาติโยมทุกคนสาธุชนทั้งหลาย ให้ญาติโยมรู้ตรงนี้ไม่ได้สอนให้งมงายบ้าบอคอแตกเพ้อเจ้อ เบี้ยแก้นี่เหมือนกันว่าโยมจะได้รู้ คนที่เขานั่งกรรมฐานเขาจับพลังเนี่ยเขาบอกนี่ขนาดเป็นเบี้ยเปลือยนะไม่ได้เบี้ยตีนะตีตะโกหุ้มนะยังแรงขนาดนี้ นี่แหละญาติโยมทุกคนสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ ก็บอกญาติโยมว่าคนใดท่านใดมาจะได้เป็นสะพานบุญจะได้มีเงินมาทำกุฏิกันสร้างโบสถ์กันบูรณะโบสถ์กัน นะนี่หมดไปไปสิบกว่าล้านแล้วโยม ยังไม่เสร็จนะหอระฆังยังอยู่อีกสองหอระฆังนะ ทุกวันเนี้ยพัฒนาวัดสร้างวัดศาสนาสมบัติจะได้อยู่คงทนถาวรคู่กับพระพุทธศาสนาสืบต่อไปสุดท้ายนี้อาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ญาติโยมทุกคนที่ชมรายการนี้จงปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองทำธุรกิจก็ขอให้ก้าวหน้าการค้าก็ขอให้ก้าวไกลหยิบจับอะไรขอให้มีแต่ความเฮงความปังหาเก่งเพ่งอังตัวถังจีไลใช้ไลแก่หลายเพ่งอังตัวหกใช้ไหลจ้อไม่ใกล้ก็ห่อจ้อเสิงลีห่ออูใจเพียนอใกล้เจเจียซาใกล้เจเจียขอให้เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองปกปักรักษานาท่านผู้ดำเนินรายการคืออาจารย์อนุชาและคุณแดก eakkampee จงมีความเจริญรุ่งเรืองนาทำธุรกิจหน้าที่การงานนำเสนอในทางบุญทางกุศลตามวัดตามวัดต่างๆขอมีแต่ความเจริญความเฮงความปังอาตมาภาพคือวังจำต้องเอวังด้วยประการฉนี้